ได้เลย สวัสดีครับ วันนี้เรามาซื้อรถอะไรนะ Honda Freed เนาะ
ค่ะ Honda Freed
Honda Freed แอร์หลังนะครับผมก็ขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับที่ขายรถ สวยๆให้ครับผมแอร์หลัง3จอครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดครับผมเป็นสีพิเศษด้วยผม limited นะครับ สีรุ่นนี้น่าจะทำมาอยู่ประมาณสัก1,000 คันได้นะมันเป็นสี ในเล่มอาจจะลงน้ำตาลนะครับแต่ว่าสีจริงมันจะออกเป็นม่วงดำนะครับจอดในร่มจะเป็นสีดำนะครับผมแต่ว่าเจอแดดจะเป็นสีม่วงครับสวยมากผม ไม่แค่ 80,000 โลเลยนะ
ใช่ค่ะ 80,000
สวยมากเลยผมขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งนึงผมก็คือพี่เขาให้คนมาดูหลายคนแล้วครับผมก็คือบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วคุณน็อตคนนั้นก็จะเอาอย่างโน้นคนนี้ก็จะเอาอย่างนี้อะไรผมก็ไม่ไหวก็โทรหาผมผมบอกว่าอยากเจอคนซื้อจริงๆเลยกริงกลางมาได้เลยผม 099 456 2455 ครับ จบแน่นอนนะผม 1,000,000% ครับมาเจอผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดู ข้างนอกรถหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูจอดก่อนมาดูนี่เลย นี่ ตัวนี้เป็นแอร์หลัง3จอผมท็อปสุดนะฮะนี่ ดูจอตรงนี้นะผมนี่มีกล้องถอยลงถอยหลังครบเลยฮะดู โอ้โคตรสวยเลยผมนะครับผมมีรถจอดไว้ไม่ได้ขับนะครับต้องการอัพรุ่นหาเงินหมุนธุรกิจติดขัดปัญหาไม่มีเวลาลงขายผมไม่อยากวุ่นวายใครมาดูนะครับโอ้โหโทรหาผมได้เลยฮะ 099 456 2455 รถซิ่งรถแต่งรถสปอร์ตรถบ้านนะ ผมรับซื้อหมดผมเน้นว่าเป็นรถสวยเท่านั้นนะได้เลยนี่คุณดู 80,000 กิโลนี่ พี่ลูกค้าดูครับชัดเจนผมบอกพี่ออนคุณออนมาเอาไปทำกำไรหน่อยมาซื้อหน่อยครับผมไม่อยากคุยกับคนอื่นแล้วว่าเงี้ย จบเลยผมนี่โคตรสวยนะผมบอกเลยใครหาอยู่นะครับ อย่าช้านะครับแป๊บเดียวมาแป๊บเดียว ผมขายเลยฮะ ใครช้าไม่ได้ผมช้าอดแน่นอนนะผมรถสวยๆ และใครที่ดูรถไม่เป็นนะครับ มาหาเคออสได้เลยครับผมจบแน่นอนครับคุณหารถสวยๆนะฮะ ครับผม Honda Freed แอร์หลัง3จอครับเดี๋ยวผมไปทำความสะอาดจัดทรงให้อีกนิดนึงเนาะ โคตรสวยเลยฮะดู คุณดู เนียนกิ๊บเลยผม จบจำเลย สวยเลยฮะ ผมไปแต่งให้ครับชอบแบบไหนกำลังคิดอยู่ว่าจะขายแบบเดิมๆหรือว่าจะแต่งซิ่งๆนะ เดี๋ยวผมดูรายละเอียดรถนะครับแต่ตัวรถคันจริงอะสวยมากครับสวยเลย รถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สถอดออกมาหลอกขายไม่มีนะครับ สวยกิ๊บแบบ เนียนเลย Honda Freed แอร์หลัง3จอนะครับท็อปสุดในรุ่น นี่ดูข้างหลัง มีผมกระดงกระดุมครบเลยดูดิ โอ้โห สวยกิ๊บเลยครับ เนียนแล้วเนียนเลย นี่เป็นเครื่อง1,500 VTEC นะครับรถเป็นรถใช้น้ำมันตลอดนะผมไม่เคยติดแก๊สถอดออกมาหลอกขายนะครับ ผมไม่ซื้อเข้าครับผมชัดเจนตรงประเด็นนะฮะ ใครที่ดูรถไม่เป็นหาซื้อรถสวยๆทิ้งกลางเข้ามาได้เลยฮะ 099 456 2455 ครับผม จบแน่นอนครับ สวยกิ๊บเลยครับเนียนๆเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมช่อง TikTok ออสรถซิ่งนะครับผมแล้วก็ ไปดูภาพนิ่งๆได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมแล้วก็อยากดูคลิปสั้นๆไปดูได้ที่ช่อง TikTok ออสรถซิ่งนะครับ วันนี้ผมแล้วก็ทีมงานนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งนึงครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ